อ่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เราจะมาลุ้นเลขสามตัวหน้ากันนะคะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ครั้งที่หนึ่งมาแล้วค่ะ สามตัวหน้านะคะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สาม หลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ได้เฮ็ดบ่เนาะเฮ็ด
มาดูเราจะได้เฮไหม <laughs>
บ่งวดสิได้เฮ็ด
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
อืม
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
มันหลักศูนย์มีเท่า
สองเก้าเก้า
คือออกเก้าเนาะ
ฟังอีกครั้งนะคะ
อืม สองเก้าเก้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
อ่า มาลุ้นครั้งที่สอง
ต่อไปขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะ
เขียนไว้นะเขียนไว้นะ อืม
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
อืม เออเขียนไว้อ่าได้แล้วสองเก้าเก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เลขออกศูนย์เก้าเก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
มาลุ้นครั้งที่สองกันค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
อืม
แปดหนึ่งห้า
แปด หนึ่ง ห้า
หนึ่งห้ามีดีด้วย
แปด หนึ่งห้าฟังอีกครั้งนะคะ
มาออกคือกันหนึ่งห้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก แปด
แปดหนึ่งห้า
หนึ่ง ห้า
นั่นหนึ่งห้าออก
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้ว
อืม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง
แปดหนึ่งห้า
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สี่ หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อืมใช่ค่ะ
ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งมาแล้วนะคะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
หกหกสอง
หก หก สอง
กลับกันกับสองเก้าเก้าเนาะ
หก หก
อืม
สองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสาม
หกสองมาตกกันตัวหนึ่ง
หกหกสองกับสองเก้าเก้าตัวเดียวกันเลย
ตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หก
อืม
หก สอง
ไม่เป็นไร
โอ้พี่เรากันอืม
บ่แม่นมันกลับกันกับตัวน่ะ
ต่อไปขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
อืมไป หกสอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม หลักที่ห้า หลักที่หก ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
สามตัวครั้งสุดท้ายนะคะ สามตัวท้าย
หลักเจ็ดคือบ่เห็นดิ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
สามหกสาม
สาม หก สาม สาม หก สามฟังอีกครั้งนะคะ
เรื่องนี้ตลับสุดเนี่ย
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
สามห้า
สาม หก
มาหลักตลับสุดอืม
สาม รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วนะคะ
อืม นั่นก็ตรง
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
ยังเลขสองตัวอยู่เลย อืม เลขสองนี่ได้ไม่ได้จุดแล้ว พูดมาตรงนี้ ตัวอะไรเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นิติกรชำนาญการพิเศษ ส่วนการอนุญาตการพนันและค้าของเก่า สำนักการสอบสวนและนิติการ คุณกนกพรสุนทรวิภาส และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน สำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชน คุณระพีทิพย์พรหมนาถค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อืม
เลขท้ายสองตัวมาแล้วนะคะ
มันเป็นหลักของกูจุดออกไปเลย ตามกู
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
เลขที่ออก ขออภัยค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก
หนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง
เออ
ออกเลขทูบหนังอีหลีไอออกเลขเซียมซีหนังอีหลี
ศูนย์สอง ศูนย์สอง
เลขศูนย์สองอ่ะ
ฟังอีกครั้งนะคะ
เออ
เจ้
รางวัลเลขท้ายสอง
เลขเซียมซี
บอกว่ากูคันมือได้เงินอีหลีด้วยน่ะ
ตัว งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราช
เลขเสียง
เออ
สองพันห้าร้อยหก
เซียมซี
เออแต่แต่
สิบเก้า
เสียง
โซกโซก
เลขที่ออก
ขอเพิ่นได้ได้เลข
ศูนย์สอง
ได้สองศูนย์
เออ
ออกตกกลับน่ะ
เออมึงว่ามึงว่า
รางวัลเลขหน้าสาม
อืม
อยู่นะมึงไปซื้อเลขเจ็ดสี่
ตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
แล้วหนังกับเลขนิมิตฝันสองสามศูนย์
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว ต่อไปจะทำการออก
เออ
มาออกตกกลับอีกเนี่ย
รางวัลที่หนึ่ง มีเงินรางวัลรางวัลละ
เออ
อืมสองสามศูนย์น่ะเนาะ
หกล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
อืม
สองสามศูนย์น่ะ
มีสองรางวัล
โอ้มึงคิวแล้วมึงไปจุดธูปอะเนาะจุดอันเอียง
เงินรางวัลรางวัลละ หนึ่งแสนบาทค่ะ
มึงไปขอเพิ่นน่ะ
เออเนี่ยสามศูนย์สองเนี่ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เออได้โชคโชค
ฟังฟังรางวัลที่หนึ่งมาละ รางวัลที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี มี เลขนิมิตฝันนั่นน่ะ
เออ
เลขนิมิตฝันน่ะสองสามศูนย์น่ะมาออกตกกลับน่ะดีซะหนังสือตกกลับไว้นั่นน่ะ
เออ เออ
ซื้อสามศูนย์สองน่ะ
เออ
<laughs> เราก็เลขเซียมซีสนุกว่ามันโตเดียวกัน
เออ
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ
ไปจุดธูปมึงไปขอเพิ่นมึงว่า มึงได้อีสาธุสาธุ
เมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้ว จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า
ได้ตัวโต๊ดอีกแน่เด้อถึง ถึงรางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะให้มี
ม
ขณะนี้ลูกบอลหี มายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้ว
<laughs> แม่นทว่าเสียงเซียมซีล้นสองศูนย์
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ
เออ
<laughs> ตัว
เมื่อได้ลูกบอล
ปีมีโชค
เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
หมายเลขครบทั้งหกลูกแล้ว
ปีมีโชคก็ยังสลัดวะได้ทุกแนว
ท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่
ตัว
ปี
รวมไว้ใน
เบ้อเริ่ม
มีโชค
อุปกรณ์ออกรางวัลกลาง
เทิ่มเลย เลขเซียมซ
ซึ่งแยกเอาไว้ต่างหาก
ปีมีถูกเด้อ
ี
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
เขียนในเพิ่นว่าเริ่มเทิมเลยเลขเซียมซีอะ
ตายตายสุก
ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช
คักๆเด้อให้ได้ใหญ่ปี
สองพันห้าร้อย
อ้าวมาแล้วนะคะ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
นาทีระทึกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลขที่ออก
เออ
แปดเจ็ดหนึ่งเอามาไว้ข้างหน้าอีกแล้ว
แปดเจ็ดแปด
นะ
เก้าเจ็ดสอง แปดเจ็ดแปด
อ้า เห็นว่า
เก้าเจ็ดสองฟังอีกครั้งนะคะ
มาเจ็ดสองอีหลีอ่ะ
อืม
รางวัลที่หนึ่ง
มาเจ็ดสอง
งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
แปดเจ็ดแปดนางน่ะ เลขถุงกับข้าว
เลขที่ออก
กับเลขอัน
แปดเจ็ดแปด
ฝัน
เก้าเจ็ดสอง
มาเอาไว้ทั้งหน้าเบิดอืม
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล
เก้าเจ็ดสองเจ็ดสองนี่ก็เป็นเลขอัน
เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง
มันเอามาจากลาว <laughs> เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง
เออ
และ
อ้าว
แปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสามแปดเจ็ด
ไปดูกันนะคะ เอฟซีมีใครถูกบ้างคะ